สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ นครราชสีมามาสด้า FC เจอกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับ แข่งในเวลา 18 นาฬิกาครับ เป็นแมตช์ตกค้าง ไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มกันที่นครราชสีมามาสด้า FC ก่อนเลย เกมล่าสุดเสมอเชียงใหม่ยูไนเต็ดมา 2-2 ครับ นัดนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนครับ แต่ก็มีนักเตะเจ็บหลายคนอยู่ อาจจะต้องใช้นักเตะใหม่ครับ อย่างชาลีคาฟ ดีแลนเดอร์บรุกเกอร์ กองกลางชาวฟิลิปปินส์ พวกนี้ลงสนามครับ ส่วนทางด้านลีโอเชียงรายในเกมล่าสุดบุกไปชนะประจวบมาได้ 3-1 ผู้เล่นบาดเจ็บเกมนี้ไม่มีครับ นักเตะใหม่ 2 คนก็พร้อมลงสนามเลยทั้งนิติพงษ์เสลานนท์แล้วก็ศิโรจน์ฉัตรทอง รวมถึง 3 กำลังหลักทีมชาติไทยด้วยอย่างสุริยาสิงห์มุ้ยศิวกรเตียตระกูลและพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลพวกนี้ก็พร้อมหมดครับ ด้วยวันนี้เชียงรายผู้มาเยือนเนี่ยต้องชนะครับ แต่ลึกๆแล้วผมก็คิดว่าชนะได้ครับลีโอเชียงรายยังดูดีกว่าพอสมควร เพราะฉะนั้นวันนี้เชียร์ลีโอเชียงรายได้ครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ